มาดูเรื่องพายุฤดูร้อนนะคะอย่างที่บอกกันไปเมื่อวานนี้หลายพื้นที่เจอพายุถล่มกันไปเกิดความเสียหายกันพอสมควรเลยทีเดียวอย่างที่จังหวัดชลบุรีค่ะพายุฤดูร้อนถล่มที่อำเภอพนัสนิคมบ้านพังเสียหายกว่า100หลังคาเรือนทีเดียวนะคะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกหลายรายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เร่งลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนค่ะโดยเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายนะคะในภาพรวมเนี่ยเกิดเหตุในพื้นที่หมู่
ครับ
10 ตำบลนาวังหินอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปตรวจสอบร่วมกับฝ่ายปกครองพบต้นไม้ถูกลมพายุพัดถล่มหักโค่นทับบ้านเรือนประชาชนแล้วก็กีดขวางถนนร้านสะดวกซื้อได้รับความเสียหายผู้บาดเจ็บนะคะทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยลำเลียงคนเจ็บส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลพนัสนิคมเบื้องต้นเนี่ยมีจำนวน2รายนอกจากนี้ยังได้สำรวจความเสียหายพบว่าต้นไม้ขนาด3คนโอบหักโค่นขวางถนนทำให้ประชาชนไม่สามารถเดินทางเข้าออกได้สะดวกเจ้าหน้าที่ก็เร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะนี่โอ้โหรุนแรงทีเดียว ส่วนที่จังหวัดพิจิตรค่ะเกิดพายุฤดูร้อนในพื้นที่ตำบลวังทับไซอำเภอสากเหล็กเป็นพื้นที่ปลูกมะม่วงพันธุ์ต่างๆกว่า 10,000 ไร่ก็ได้รับผลกระทบเนื่องจากอยู่ในช่วงเตรียมเก็บเกี่ยวก็ได้รับความเสียหายเกือบ 70% ของผลผลิตนะคะ
ลมแรงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
โดยเฉพาะมะม่วงฟ้าลั่นมะม่วงเขียวเสวยใหญ่มะม่วง R2E2 และอีกหลายพันธุ์ที่มีออเดอร์ส่งออกต่างประเทศแล้วก็ขายภายในประเทศโดยนายสายันบุญยิ่งนายกสมาคมชาวสวนมะม่วงไทยลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายนะคะนายชะลอการสมพิษอายุ 71 ปีเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง
นี่คือมะม่วงที่โดนฝน
200 ไร่จำนวนกว่าหมื่นต้นก็บอกว่า
ก็เกี่ยวอยู่นะฮะ
เนี่ยวันนี้เขามีการนัดคนงานแล้วก็ผู้ซื้อเข้าสวนมะม่วงเพื่อจะเก็บผลผลิตขายทั้งในประเทศและส่งออกแต่ก็เมื่อวานนี้ก็มาได้รับผลกระทบจากการ พายุการที่มีพายุฤดูร้อนเข้ามาซะก่อนนะคะโอ้โหหักโค่นนะแล้วก็เมื่อกี้อย่างที่เห็นเนาะน้ำลูกมะม่วงหล่นลงมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ร่วง ครับ